เลยโอ้อันนี้เป็น SLR กล้องติดตายนะครับในเวอร์ชันหนึ่ง นี่ครับอันนี้เหมือนกับเราต้องมองผ่านฟิล์มเข้าไปนะครับ นะครับโอ้นี่เฌอปรางครับมีเงาสะท้อนเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ประกบด้วยสองหนุ่มหล่อๆนะครับ ก็ ถูกใจโดย นักแสดงนะครับ นี่นะครับนักแสดงสามคนนะครับ และสองแสน หนึ่งหมื่นอื่นๆนะครับกล้องตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนให้ภาพติดตาเป็นภาพติดตาย ฉากมัลติมีเดียนะครับกล้องติดตายนะครับก็ เดี๋ยวถ่ายสักแป๊บหนึ่งเขาก็คงจะเปลี่ยนไปนะครับ นี่ฮะ อันนี้เข้า น่าจะพรุ่งนี้ครับใช่ใช่พรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ด นะฮะอันนี้ใหญ่สะใจมากครับ SLR กล้อง ติดตายนะครับ แล้วก็ เหมือนเป็นกล้อง พิศวงนะครับที่ แสงด้วยความเร้นลับนะครับต่อ คนทั้งสามนะครับตัวเอกทั้งสาม เรื่อง <coughs> กล้องติดตายเนี่ยครับมีของแยกเป็นนักแสดงแต่ละคนนะครับอันนี้เป็นอ้นนะครับ นพพันธ์บุญใหญ่ ส่วนอันนี้ก็เป็นนนท์นะครับสตานนท์ ดุรงเวโรจน์นะครับ นี่นะครับแล้วคนนี้ก็คือสามนอนะครับ กรพัฒน์เกิดพันธ์นะฮะ คำนำหน้าเยเกนะกับรองเท้าคอนเวิร์ตกำลังทำหน้าตื่นตระหนกไล่อ๋อหน้าเขามองผมนี่เอง ส่วนนี้ก็เป็นเฌอปราง กำลังนอนร้องไห้อยู่นะครับ น้ำตาไหลออกมาจากตาซ้าย เฌอปราง บี เอ็น เค อาริกุลนะครับ แล้วเมื่อทั้งสามคนก็รวมร่างกันกลายมาเป็น โปสเตอร์ตัวนี้นะครับ อันนั้นดีกว่าใหญ่สะใจกว่านะ